สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกข่าวเล่าหนังครับ Ant-Man and the Wasp The Quantumania เข้าแล้วนะครับ เปิดเฟสห้า ด้วยตัวร้ายตัวใหม่ครับ Kang the Conqueror จะเป็นตัวร้ายหลักในเฟสนี้ครับ จะเป็นภาคที่สามของ Ant-Man แล้วนะครับ ลูกสาวของสกอตแลงอย่างเคซี่แลงก็จะเปลี่ยน สาวคนใหม่ครับ แคทเธอรีนนิวตันครับ มารับบทเป็นลูกสาวของสกอตแลง นี่เป็นบรรยากาศไปดูหนังวันแรกครับ ช่วงดึกๆ ห้างก็ปิดกันหมดแล้วครับ ระหว่างรอดูหนังครับ เล่นโทรศัพท์ไป รอบสี่ทุ่มสิบนาทีครับ โรงที่ห้า อันนี้ก็ซาแซมครับ โปรแกรมหน้า แต่วันนี้เราดู Ant-Man ก่อนครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ